สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระอัจฉริยภาพในหลากหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย และในทุกๆปีวันที่ ห้า ตุลาคมก็เป็นวันนวัตกรรมแห่งชาตินะคะ และวันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ จะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะคำว่านวัตกรรมก็คือสิ่งใหม่ที่เกิดจากการใช้ความรู้และความคิดสร้างสรรค์ ออกมาในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ แนวคิดและกระบวนการที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมได้ โครงการแกล้งดิน คือหนึ่งในโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่แสดงถึงนวัตกรรมในการแก้ปัญหาดินเปรี้ยว ในช่วงที่ยังไม่มีที่ใดในโลกแก้ปัญหานี้ได้ และไม่มีตำราเผยแพร่ด้วยค่ะ โดยเมื่อทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรจังหวัดนราธิวาส พบว่าที่ดินเกษตรส่วนใหญ่ของภาคใต้เป็นดินพรุชุ่มน้ำและดินเปรี้ยวจัด เนื่องจากมีกรดกำมะถัน ทำให้ปลูกพืชไม่ได้เลย จึงมีพระราชดำริจัดทำโครงการแกล้งดิน เพื่อศึกษาและทดลอง จนได้วิธีแก้ปัญหาอย่างได้ผลดีเยี่ยม พลิกฟื้นผืนดินจากที่ไม่สามารถปลูกพืชอะไรได้เลย ก็สามารถคืนสภาพกลับมาเป็นดินดีๆ ปลูกพืชได้อีกครั้งค่ะ และเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ คณะรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จึงมีมติเห็นชอบที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เสนอการเทิดพระเกียรติพระองค์ เป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย
ครับเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเป็นเราถือว่าเป็นปีแรกในการที่เราจัดงานวันนวัตกรรมแห่งชาติขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
สืบเนื่องจากการที่พระองค์ได้เสด็จเยี่ยมโครงการแกล้งดินนะครับที่ทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ๋อ ค่ะ
วันนั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นวันนวัตกรรมแห่งชาติซึ่งต่อมาเนี่ยโครงการแกล้งดินก็ได้มีการนำไปใช้ถึง
อืม
เจ็ด ล้านไร่นะครับทั่วประเทศ
อ๋อ ค่ะ เป็นการช่วยแก้ปัญหาให้กับประชาชน
ครับ
ซึ่งโครงการแกล้งดินนี้ถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่สำคัญเลย
ครับอาจจะต้องมองว่าเป็นนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนนะครับที่เราเรียกว่า
ค่ะ
sustainable innovation
อืม
เป็นนวัตกรรมทางสังคมด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านเนี่ยทำให้เราสามารถแก้ปัญหาเรื่องของดินทำให้ดินมีคุณภาพทำให้เกษตรกรหลายครอบครัวนะครับได้รับผลประโยชน์จากการที่เรานำเอานวัตกรรมทางเทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืนเหล่านี้เนี่ยไปใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์
อืม ค่ะ อืม นวัตกรรมถือเป็นกุญแจหลักที่จะผลักดันให้ประเทศเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันไปสู่สากลได้อย่างรวดเร็ว ทุกๆปีในวันนวัตกรรมแห่งชาติจึงมีการมอบรางวัลให้กับเหล่านวัตกรค่ะ
ในแต่ละปีนะครับนอกจากเป็นวันนวัตกรรมแห่งชาติของประเทศแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่านยังเป็นการเอ่อมอบเกียรติยศให้แก่ผู้ประกอบการ
อืม ค่ะ
หรือนักนวัตกรนะครับ ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม
ค่ะ
ที่ทำมาในปีที่ผ่านมา
รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ คือนอกจากประกาศเกียรติคุณแล้ว มีเงินรางวัลแล้ว ก็ยังมีพระบรมรูปหล่อโลหะ ที่เป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ต้องถือว่าเป็นเกียรติยศอันสูงสุดของนวัตกรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพระบรมรูปหล่อโลหะเนี่ยจะเป็นรูปในขณะที่พระองค์ท่านทรงงานนะครับมีแผนที่อยู่ข้างพระวรกาย
อืม ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นภาพที่เราคุ้นตากัน
คุ้นคุ้นชินกันใช่ครับ
ค่ะ นอกจากพระองค์จะทรงเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย โดยทรงคิดค้นการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวด้วยวิธีแกล้งดินแล้ว องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ยังได้มีมติให้ทุกวันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันดินโลก สืบเนื่องมาจากทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการพัฒนาดินมาอย่างยาวนาน ปรากฏผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและนานาชาติค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นอกจากจะทรงเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยแล้ว พระราชกรณียกิจและพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ยังสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนชาวไทยมากมาย รวมไปถึงประเทศอื่นๆด้วยที่ได้นำไปปรับใช้นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมยังดูกันได้ที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงคิดค้นวิธีแก้ปัญหาน้ำเสียที่ส่งผลต่อการทำมาหากินและสุขภาพของราษฎร โดยยึดหลักไทยทำไทยใช้เป็นเครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอย พระราชทานชื่อว่ากังหันน้ำชัยพัฒนา ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายการจดสิทธิบัตรในพระปรมาภิไธยเลขที่ สามหนึ่งสองเจ็ด เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก และคณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ สอง กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันนักประดิษฐ์ ในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี สมาคมนักประดิษฐ์แห่งประเทศไทย คณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ และหน่วยงานต่างๆ ขอพระราชทานถวายพระราชสมัญญาว่าพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ของไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หนังสือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้รับการเผยแพร่โดยพระบรมราชานุญาต ในโอกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ หกสิบ พรรษา และโอกาสรัชมังคลาภิเษก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระนิพนธ์คำนำ ความที่ประทับในพระทัยว่า ข้าพเจ้าได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถ่ายภาพ และเห็นภาพฝีพระหัตถ์ในสมุดเก็บภาพ ซึ่งทรงจัดภาพโดยมีหมายเลขประจำภาพ ในตอนแรกจะทรงทำด้วยพระองค์เอง ภาพเหล่านี้สามารถใช้ประกอบพระราชดำริในการพัฒนาได้ ภาพอีกหลายๆภาพแสดงความคิดปรัชญาที่น่าสนใจ